สวัสดีค่ะทุกๆคนเรามาพบกันในคลิปแบบ random กันอีกเช่นเคยนะคะนะวันนี้แม่หมอมาพร้อมกับหัวข้อที่ว่าภายในสิ้นปีนี้จนถึงปีใหม่นะคะคนโสดจะมีแฟนไหมและคนไม่โสดนะคะจะได้แต่งงานไหมถ้าอยากรู้นะคะวันนี้เราจะไปเปิดพลังงานของพวกคุณกันเลยค่ะ ให้คุณตั้งจิตตั้งสมาธิให้ดีๆนะคะนึกถึงเรื่องราวของตัวเองนะคะอธิษฐานแล้วก็ส่งพลังงานมายังไพ่ได้เลยมา ถ้าออกมาดีออกมาตรงใจนะก็น้อมรับพลังงานบวกๆไปเลยนะแต่ว่าถ้าออกมาไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่นะคะก็ขอให้ถือว่ามารับชมเพื่อความบันเทิงเนาะ อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสอย่าตัดสินในชีวิตจริงนะจ๊ะรับชมเพื่อความบันเทิงค่ะ มาดูกันเลย แม่หมอขอดูคนโสดก่อนแล้วกันนะ คนโสดจะ ภายในสิ้นปีนี้จนถึงปีใหม่นะคะคุณจะได้มีแฟนกับเขาไหมอะต้องขอบอกก่อนว่ามีนะคะมีคนน่ะที่เหมือนกับว่าอยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณนะนะมีแต่ว่าตัวคุณเองอะแม่หมอว่าเป็นที่ตัวของ คนชาวแรนดอมนี้เองเลยนะที่เหมือนกับว่ายังไม่พร้อมที่จะมีแฟนแม่หมอมีความรู้สึกว่าพวกคุณนะคะยังเหมือนอยากสร้างเนื้อสร้างตัว ยังมีอารมณ์แบบปิดกั้นตัวเองอยู่อะไรเงี้ยแล้วคุณก็คือคุณไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคุณไม่ได้เดือดร้อนแล้วเนี่ยถึงมีคนเข้ามานะคะแม่หมอว่าคุณนะก็ยังไม่แบบว่า ไม่แบบ เขาเรียกอะไรไม่ตกลงปรงใจที่จะคบหรือที่จะเป็นแฟนหรืออาจจะเป็นเพราะว่าคนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ใช่ไม่ถูก ใจเราอะไรเงี้ยไม่ตรงสเปคเราอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะเหมือนแต่ว่าคนชาวแรนดอมนี่นะคนโสดแรนดอมนี่นะแม่หมอว่าคุณน่ะสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วคุณเป็นคนที่เข้มแข็งแบบเก่งแบบหาเงินแล้วคนกองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ทำงานหนักนะทำงานเก่งแล้วก็แบบว่าในบางคนน่ะเป็นเจ้าของธุรกิจก็เป็นได้นะคะแล้วก็คือทำงานอะไรก็ตามที่แบบว่าให้รายได้แก่ตัวเองได้เยอะอะไรเงี้ยโดยที่แบบไม่ต้องไปพึ่ง คือเหมือนกับว่าทำให้ไม่สนใจในเรื่องรักๆใคร่ๆอะไรแบบนี้เนอะถึงแบบถึงไม่มีแฟนก็ไม่เป็นไรฉันไม่สนฉันไม่ได้วอรี่อะไรเงี้ยแบบว่าสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ได้เหงาไม่ได้อะไรอ่ะแล้วก็คือเหมือนออกแนวปิดกั้นความรู้สึกตัวเองคือบางครั้งอย่างมีบางครั้งเหงานะอย่างมีแต่พอมีคนเข้ามาจริงๆคุณก็กลับ โอ้ไม่เอาฉันอยู่คนเดียวดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะมองว่ามีสำหรับคนโสดนะคะมองว่ามีคนเข้ามาอยากจะสานความสัมพันธ์กับคุณเหมือนกันแต่คุณอาจจะยังไม่ได้ตกลงปรงใจนะคะหรือว่ารักเขาหรือว่าเป็นแฟนกับเขาอะไรแบบนี้เนอะก็เลยยังอาจจะยังทำให้คุณนะคะยังโสดอยู่แต่การโสดครั้งนี้มันอาจจะเป็นการโสดเพราะตัวของคุณเองนั่นแหละค่ะ ต่อไปเรามาดูคนที่ เป็นแฟนกันบ้างดีกว่า คนที่สถานะไม่โสดนะคะ คุณจะได้แต่งงานไหมแม่หมอมองว่าคุณอาจจะยังไม่ได้แต่งนะคะ คุณอาจจะยังไม่ได้แต่งแต่ว่าความรักของคุณนะโอเคดี พวกคุณอาจจะยังไม่พร้อมเนาะยังไม่พร้อมในการที่จะแบบ ที่จะแบบไปใช้ชีวิตคู่เป็นครอบครัวเป็นจริงเป็นจังอะไรเงี้ยอาจจะแบบบางคนมีการขอทำงานเก็บเงินก่อนช่วยกันเก็บเงินเก็บทองอะไรแบบเนี้ยขอแบบสร้างเนื้อสร้างตัวให้โอเคก่อนแล้วค่อยแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคนโสดนะแต่ความรักก็ยังโอเคอยู่นะในบางคนอาจมีปัญหากันบ้างแหละ อาจมีปัญหาหยุมหยิมเล็กๆน้อยๆกันบ้างนะคะมีการไม่คุยกันปิดการติดต่อสื่อสารอะไรกันไปเลยอะไรแบบนี้ ก็มีนะคะเนาะความรักก็ดูเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็บางคนก็เหมือนกับต่างคนต่างทำงานไม่ค่อยได้แบบแสดงความรักต่อกันเลยอยู่เหมือนอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรเงี้ยสร้างเนื้อสร้างตัว ถ้าภายในสิ้นปีจนถึงปีหน้าแม่หมอมองว่าชาวคนไม่โสดนะคะแดนดอมเนี่ยอาจยังไม่พร้อมเนอะอาจยังไม่พร้อมที่จะ สร้างเนื้อสร้างตัวเป็นครอบครัวกัน คืออาจจะแบบยังไม่พร้อมทางด้านของความมั่นคงทางรายได้หรือฐานะอะไรแบบนี้ก็เป็นได้เหมือนกับว่าขอสร้างเนื้อสร้างตัวไปก่อนสร้างเนื้อสร้างตัวมีเงินมีรายได้ให้เพียงพอก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วค่อย มาคิดเรื่องแต่งงานกันอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าความรักก็ถึงจะมีการแบบไม่เข้าใจกันบ้างบางครั้งแต่ก็โอเคยังคงยังมีความรู้สึกดีๆให้ต่อกันและกันทั้งคู่อยู่นะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ช่วงที่แบบว่าพวกคุณจะได้แต่งงานกันอะไรอย่างนี้เนาะเนี่ยแหละค่ะก็คือของคนไม่โสดนะคะคุณอาจจะยังไม่ได้แต่งงานในช่วงภายในสิ้นปีนี้หรือถึงจนถึงปีหน้าค่ะอาจจะเป็นเพราะด้วยกำลังขอสร้างเนื้อถ้าแต่งงานในช่วงนี้มันอาจจะเร็วเกินไปไงอาจจะเร็วเกินไปขอไปอีกสักระยะหนึ่งละกันอะไรประมาณนี้ละค่ะโอเคนี่นะคะก็สำหรับชาวแรนดอมนี้ค่ะ